เมื่อเราทูลขอต่อพระเจ้าด้วยความเชื่อ ทุกอย่างก็สำเร็จได้เป็นจริงได้ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเลยที่พระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ถ้าเชื่อก็ทำให้ได้ทุกสิ่ง วันนี้เราอาจจะพบกับสถานการณ์ที่กดดันสถานการณ์ที่อับจนหนทางไม่รู้จะเปลี่ยนคนที่เรารักได้อย่างไรไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาสถานการณ์ที่กำลังเจออยู่นี้ได้อย่างไรไม่รู้จะออกจากมุมมืดหลุมดำนี้ได้อย่างไรแต่พระเจ้าทรงฤทธิ์สามารถทำได้เวลานี้ผมจะอธิษฐานกับพระเจ้าเผื่อทุกๆท่านนะครับหากท่านเชื่อว่าพระเจ้าช่วยท่านได้เชื่อว่าพระเจ้าเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ในชีวิตของท่านได้ให้ท่านร่วมใจกับผมที่จะอธิษฐานผมจะอธิษฐานเผื่อสำหรับคนที่กำลังประสบกับปัญหาในชีวิตอย่างหนึ่งอย่างใดต้องการทางออกต้องการคำตอบของชีวิตให้ท่านที่เป็นเช่นนั้นเนี่ยให้เอามือวางที่ใจของท่านผมจะอธิษฐานเผื่อท่านแล้วก็ผมก็จะอธิษฐานเผื่อสำหรับคนที่เจ็บป่วยพระเจ้าทรงฤทธิ์ทรงเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐทรงรักษาให้หายพระองค์จะรักษาในเวลาของพระองค์หน้าที่ของเราก็คืออธิษฐานและเชื่อแล้วก็หน้าที่ของพระองค์คือจะรักษารักษาสัญญาและรักษาเราให้หายในเวลาของพระองค์ดังนั้นวันนี้หากคนหนึ่งคนใดไม่สบายส่วนใดก็ตามแล้วท่านเชื่อว่าพระเจ้าจะรักษาท่าน ให้เอามือวางในส่วนที่ท่านเจ็บป่วยนั้นแล้วผมจะอธิษฐานให้นะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการแด่พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ พระเจ้าผู้เที่ยงแท้แต่พระองค์เดียว พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ พระบิดาของเราทั้งหลาย เราขอเชื่อในคำสัญญาของพระองค์ว่า เมื่อเราทูลด้วยความเชื่อ ทุกอย่างจะเกิดขึ้นจะสำเร็จได้ เวลานี้เราขออธิษฐานเผื่อสำหรับพี่น้องที่กำลังประสบกับความทุกข์ใจ ความทุกข์ยากอย่างหนึ่งอย่างใดก็ตาม เขาไม่รู้จะแก้ไขปัญหาชีวิตได้อย่างไรดีเขาไม่รู้จะเปลี่ยนแปลงคนที่เขารักได้อย่างไรดีเขาไม่รู้ว่าจะออกจากสถานการณ์ที่เลวร้ายนี้ได้อย่างไรดีข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดแตะต้อง รักษาสถานการณ์นั้นเยียวยาสถานการณ์นั้นเปลี่ยนแปลงบุคคลที่เกี่ยวข้องขอพระองค์ทรงโปรดให้การเปลี่ยนแปลงซึ่งมาจากพระเจ้าไปสู่คนเหล่านี้ทุกๆคนข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงทอดพระเนตรจิตใจพระองค์ทรงชันสูตรใจพระองค์ทรงรู้จักความกังวลความกลัวในหัวใจของเขาข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงเข้าไปในจิตใจสัมผัสจิตใจนั้นเติมเต็มด้วยสันติสุขในพระเจ้าขอพระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ให้เปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นดีขอพระองค์ทรงเปลี่ยนคนรอบข้างของเขาที่จะเลิกสร้างปัญหาแต่จะกลับกลายเป็นพระพรสำหรับชีวิตของเขาขอทรงเปลี่ยนแปลงความเชื่อความไว้วางใจในพระเจ้าในชีวิตของเขาที่เขาจะไม่กลัวไม่หวั่นไหวไม่หวาดหวั่นแต่จะไว้วางใจในพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยมในนามพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรตความกลัวความวิตกจงหลุดและหายไปในนามพระเยซูความชื่นชมยินดีความเชื่อความมั่นใจและสันติสุขเข้ามาครองในจิตใจของคนเหล่านี้ทุกคนในนามพระเยซูคริสต์เจ้า ข้าแต่พระเจ้าขอทรงแตะต้องรักษาสำหรับพี่น้องเหล่านั้น ที่กำลังเอามือวางบนส่วนที่เขาเจ็บป่วยอยู่ในเวลานี้ข้าแต่พระเจ้าโดยรอยแผลเฆี่ยนของพระเยซูคริสต์โดยการทุกข์ทรมานของพระองค์บนไม้กางเขนพระองค์ได้รับเอาความเจ็บปวดเจ็บป่วยต่างๆของเขาไปแล้วเขาไม่จำเป็นต้องเจ็บปวดหรือเจ็บป่วยอีกต่อไปข้าแต่พระเจ้าเวลานี้เราขอประกาศในนามพระเยซูคริสต์ความเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บเหล่านั้นจงหลุดและหายไปไม่มีสิทธิ์มีส่วนในคนเหล่านี้อีกต่อไปเพราะว่าพระเยซูรับบาปแทนเขาแล้วรับโทษแทนเขาแล้วและรับเอาความเจ็บป่วยทั้งสิ้นของเขาไปหมดแล้วในนามพระเยซูชีวิตจงกลับคืนมา สุขภาพแข็งแรงจงกลับคืนมาอวัยวะทุกส่วนจงกลับทำงานเป็นปกติและดีดังเดิมในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน